สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนทำบาปยังคงได้เข้าอยู่ในสวรรค์ไหม พระเยซูตรัสว่าคนที่จะเข้าอยู่ในสวรรค์ได้ต้องบังเกิดใหม่ ถ้าไม่เกิดใหม่ก็ไม่สามารถเข้าในอาณาจักรสวรรค์ได้ และใครจะเกิดใหม่ก็ต้องเปิดใจรับความช่วยเหลือจากพระเจ้า รับการบังเกิดใหม่จากพระองค์ แล้วจึงสามารถเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระผู้ไถ่บาป เป็นพระมาสิฮา เป็นพระคริสต์ได้ และได้สิทธิการเป็นบุตรของพระเจ้า ได้รับการอภัยลบล้างบาปทั้งสิ้น ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคตด้วย ได้เกิดใหม่ในวิญญาณ เข้าสู่สวรรค์ทันทีตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว นี่คือวิธีที่จะเข้าสวรรค์มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นเองนะครับ สรุป เข้าอยู่ในสวรรค์ได้ด้วยการบังเกิดใหม่ในวิญญาณ และด้วยของประทานแห่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ด้วยความประพฤติดีไม่มีที่ติ ถามว่าเป็นคริสเตียนแล้วยังทำบาปอยู่ได้เข้าสวรรค์ไหม ก็ต้องถามว่าคริสเตียนคนนี้เขาได้บังเกิดใหม่ในวิญญาณหรือไม่ ถ้าเขาได้บังเกิดใหม่ในวิญญาณแล้ว เขาก็ได้เข้าอยู่ในสวรรค์แล้วทันทีที่เขาร้องขอความช่วยเหลือ เปิดใจให้พระเจ้าช่วยให้บังเกิดใหม่ และประทานความเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป เป็นพระมาสิฮา เป็นพระคริสต์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้บังเกิดใหม่จริงๆหรือไม่ ถ้าบังเกิดใหม่แล้วจริงๆ ก็อยู่ในสวรรค์แล้ว แล้วทำไมยังทำบาปอยู่ พระคัมภีร์บอกว่า แม้ว่าเราได้บังเกิดใหม่แล้ว ได้เข้าอยู่ในสวรรค์แล้ว เป็นลูกพระเจ้าแล้ว แต่ทุกคนยังทำบาปเหมือนเดิม ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดได้เหมือนเดิม เคยเห็นไหมครับ คริสเตียนยังโกรธ ยังเกลียด ยังโมโหฉุนเฉียว ยังดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่อยู่เลย ในพระคัมภีร์ยากอบบอกว่า เราทั้งหลายต่างล้มลงในความบาป คือทุกคนไม่ว่ามากหรือน้อย ทุกคนก็ทำบาปอยู่ แล้วเราจะบอกว่าคริสเตียนคนโน้นคนนี้ทำบาปมากกว่าเราก็ไม่ได้ เพราะเราก็ทำบาป เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรบาปไปเยอะแยะมากมายบ้าง คิดผิดคิดถูก บางทีเราแค่ขุ่นเคืองใจก็บาปแล้ว อะไรที่ดีแล้วเราไม่ทำก็บาปแล้ว เราก็ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นๆนะครับ ถามว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ตามความจริงในพระคัมภีร์นี้กำลังส่งเสริมให้คริสเตียนทำบาปต่อไปหรือ เปล่าเลย อัครทูตเปาโลอธิบายในโรมบทที่ 6 ว่า เราไม่ได้ส่งเสริม เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วย เพราะโดยความเป็นจริงแล้ว เมื่อวิญญาณเขาบังเกิดใหม่แล้ว เขาจะมีธรรมชาติใหม่ในวิญญาณ และความคิดจิตใจของเขาที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนพระเจ้า เขาไม่อยากจะทำบาป เขาทำบาปไม่เป็น เขาจะมีความคิดของพระเยซูคริสต์อยู่ในตัวของเขา เป็นสิ่งที่ได้รับมาตอนที่เขาบังเกิดใหม่ ข้างในเขาอยากจะทำดี เขาไม่อยากทำบาป แต่ทำไมยังทำบาปอยู่ ก็เพราะเขายังสู้กับอิทธิพลของกิเลสตัณหาฝ่ายเนื้อหนัง การหลอกลวงของระบบโลกภายนอก ที่เราเรียกว่ากิเลสตัณหาชั่วของโลก ซึ่งเป็นศัตรูต่อต้านพระเจ้าที่คอยยุแหย่กระตุ้นความคิดเดิมๆที่คุ้นเคย ที่เคยทำตอนที่ยังไม่ได้เกิดใหม่ ซึ่งข้อมูลความคิดเดิมนี้ยังติดอยู่ในระบบของความทรงจำของระบบสมองของร่างกาย ซึ่งเคยชินกับการกระทำตามกิเลสตัณหาชั่วนี้ แล้วต้องทำอย่างไร พระคัมภีร์โรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 บอกว่า ให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเสียใหม่ ด้วยถ้อยคำแห่งความเป็นจริงในโลกวิญญาณเกี่ยวกับตัวเขา ที่ได้บังเกิดใหม่แล้วนั้นว่า ตัวจริงๆของเขาในโลกวิญญาณนั้นเป็นเช่นไรโดยพระคุณของพระเจ้า เขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์ เมื่อเขารับรู้ความจริงว่าเขาเป็นใครมากๆ รู้ว่าเขาเป็นลูกพระเจ้า รู้ว่าพระเจ้ารักเขาขนาดไหน รู้ว่าพระเยซูรักเขาขนาดไหน รู้ว่าพระเยซูมาตายเพื่อเขา รู้ว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่ว่าเขาจะทำบาปอีกกี่ครั้งก็ตาม ให้เขารับรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นทาสของบาปอีกต่อไปแล้ว อย่ายอมให้มันบงการ ยุแย่ หลอกลวง ให้เรากระทำบาป ความจริงนี้จะทำให้เขาเป็นอิสระ ไม่ถูกหลอกอีกต่อไป แทนที่จะไปคอยตำหนิทับถมเขาว่าให้เขาเลิกทำบาปเสียที ให้ไปบอกใหม่ว่าพระเยซูรักเขาขนาดไหน เธอเป็นลูกพระเจ้า เธอสะอาดและบริสุทธิ์หมดจด ต่อให้เธอทำบาปมากขนาดไหน หรือไปฆ่าคนตาย พระเจ้าก็ยังรักเธอ ตอนนี้เธออยู่ในสวรรค์แล้ว ตายไปเธอก็ยังอยู่ในสวรรค์เหมือนเดิม ไม่มีใครเอาเธอออกไปจากความรักของพระเจ้าได้แล้ว พระเจ้ารักเธอมาก พระเจ้าไม่อยากให้เธอไปทำบาปอย่างนี้ เพราะถ้าเธอทำ เธอจะทุกข์กายและใจยุ่งยากในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้มากขึ้น พระเจ้าเป็นห่วงเธอนะ พระเจ้าต้องการให้เธอมีความสุข ทั้งกายและใจมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้บนโลกใบนี้ พระองค์อยู่เคียงข้างเธอ เข้าใจเธอตลอดเวลา อยู่ฝ่ายเธอตลอดไป อย่าให้ศัตรูมาหลอกให้เธอทำร้ายตัวเอง โดยการประพฤติชั่วตามกิเลสตัณหา มันต้องการทำลายชีวิตของเธอ นี่คือสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่า แทนที่จะไปบอกเขาว่า อย่าทำบาปนะ ถ้าเธอทำพระเจ้าจะคายเธอทิ้ง เธอจะไม่ได้ไปสวรรค์นะ เธอจะตกนรก ทำอย่างนี้พระเจ้าเกลียด พระเจ้าไม่ชอบ ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้น และก็เท่ากับยิ่งผลักดันให้เขาออกไปห่างจากพระเจ้ามากขึ้น ในพระธรรมติตัสบทที่ 2 ข้อที่ 11 ถึง 12 ได้บอกว่า เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าที่นำไปถึงการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของบาป และความรอดนิรันดร์ได้ปรากฏแก่คนทั้งปวงแล้ว พระคุณนี้สอนเราที่จะฝึกฝนปฏิเสธการทำบาป และไม่ทำตามโลกียตัณหา และดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบันนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะตามทางพระเจ้า สมกับเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า พระเยซูจะสอนเราด้วยความรักทนุถนอมดังแก้วตาดวงใจ เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตสมศักดิ์ศรีในฐานะลูกของพระเจ้า โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์จะสอนเราฝึกฝนเราให้ปฏิเสธการทดลองล่อลวงจากกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง สอนให้เรารู้จักบอกปฏิเสธการทำบาป ที่โปรแกรมเก่าๆ ความคิดเก่าๆ ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้า ระบบของโลกนี้มันหลอกเรา ให้เราเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้ว ฉันบริสุทธิ์สะอาดแล้ว ฉันมีค่ามาก พระเจ้ารักฉันมาก ฉันไม่ได้เป็นทาสของแกอีกต่อไป ตัวเก่าของฉันที่เคยเป็นทาสของแก มันตายแล้ว แล้วฉันเป็นคนใหม่แล้ว ฉันไม่ทำตามแกอีกต่อไป แล้วถ้าทำผิดอีก ทำยังไง ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ ลูกยังอยู่กับพระองค์ เป็นลูกของพระองค์ พระองค์จะเสริมกำลังให้ลูกทุกๆวันที่ลูกจะปฏิเสธการทำบาปนี้ คิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยการนำถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกความจริงเราว่า เราได้บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์ เราเป็นใครในโลกวิญญาณ ใส่ข้อมูลเหล่านี้เข้ามาในจิตใจของเรา เข้ามาเยอะเท่าไหร่ ก็จะเปลี่ยนแปลงความคิดเราได้มากเท่านั้น ความคิดเราเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ความประพฤติเราก็จะเปลี่ยนไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ถ้าเราประพฤติตามเนื้อหนังนำ เราก็จะทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าเราประพฤติตามพระวิญญาณนำ เราก็จะทุกข์น้อยลง แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีผลทางด้านวิญญาณที่เราได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าแล้วอย่างแน่นอน พระเจ้าอวยพระพรครับ